หลังบ้านน่ะยายจะเอาให้ฝรั่งนี่เร็วๆเอามา เนี่ยหมูโตมาตอนนั้นอันมันน้อยๆอันอาบน้ำอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเก็บตก ตอนที่เราไปเที่ยวเมืองไทยเนาะค่ะ
Huh? What is it? You just twist to go, is it? Where's the brake?
ใช้เบรกไม่ใส่ สองทางบ่ เบรกเฮีย
Huh?
เบรกเฮีย
And uh,
ใส่
um, if I fall off, or maybe uh, damage.
Slowly, slowly. Everything in your ก็ยังขาวจังเลยมันบ่ค่อยเดี๋ยวยุงกัดค่ะเบิ่งเบิ่งยุงกัด เพิ่นขังยุงไว้ในห้องนอนแล้วก็ นอนบัดนี้เอ้ยนอนกับยุงสี่ห้าโตวบัดนี้เอ้ยมันสิทาง จัดปาร์ตี้กันเบิดคืนเลย เด็กขาแดงจึงคืงเลยค่ะโน่น <laughs> มื้อหลังก็ <coughs> ฉีดยากันยุงค่ะ ยุงตัวน้อยๆเนาะยุงหลาย ยุง
From lime tree.
อืม อืม Hello. New aircon room downstairs. We have two aircon room. We have two aircon room, one downstairs, one upstairs. ทาเล็บกะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปเลาะไส ค่ะเด้อขอโทษขอโทษ อันนี้ ขอโทษค่ะ โซ่ โซ่บาท่าจักหน่อย ค่ะ
หลังบ้านน่ะยายจะเอาให้ฝรั่งนี่เร็วๆเอามา เนี่ยหมูโตมาตอนนั้นอันมันน้อยๆอันอาบน้ำอยู่เนี่ย หลัง
Can pick the the big one you can pick if you can reach. มันเป็นจังไดมันกินได้อยู่เอามาเบิ่งให้มันปิดมาเนี่ย
กินใบมันน่ะเด้ใบเขาตาก
Boy.
เนี่ยแม่งไหนคิด
ใบมันบอกเราว่ากินใบมัน
ดูหม้อ
You see any big one?
แล้วก็ตำใส่อันนั้นใส่อันเป็นเครื่องแกง ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ